สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการรีวิวอุปกรณ์นะครับนะวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับจากค่าย Petzl ฝรั่งเศสนะครับก็คือตัว Rig นะครับน้องเล็กจากค่ายเนาะก่อนหน้านี้เนาะเราได้ทำการรีวิวสำหรับตัวพี่ใหญ่ไปแล้วนะครับก็คือตัว Petzl ID S นะครับนะถ้าใครสนใจนะก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับวันนี้เราจะมา inbox นะครับเปิดกล่องกันเลยนะครับสำหรับตัว Petzl Rig นะจะมีอะไรบ้างนะครับนะเรามาดูในส่วนแรกเนาะด้านนอกนะครับ กล่องก็มีมาให้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนะ ด้านหน้าด้านหลังอันนี้ก็จะบอกตัวสเปคคร่าวๆนะครับนะ แกะกล่องมาเนาะเราก็จะเจอตัว Petzl Rig นะครับนะพร้อมกับคู่มือมีมาให้นะครับนะคู่มือตัวนี้นะครับมีเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะถ้าท่านใดสนใจอ่านคู่มือนะครับสามารถเข้าไปอ่านในเว็บของ Petzl ได้เลยนะครับนะทุกตัวนะผลิตภัณฑ์ของ Petzl สามารถเข้าไปอ่านได้มีเมนูภาษาไทยให้อ่านเรียบร้อยนะครับนะ โอเคนะครับนะตัวที่เราได้มารีวิวในวันนี้เนาะก็จะเป็นตัว Petzl Rig นะครับนะ ตัวเล็กน้องเล็กนะลองมาจากตัว Petzl IDS ที่เคยรีวิวไปครั้งก่อนนะครับนะด้านหน้านะโหค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับนะ เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับนะด้านหน้าก็ยังคงใช้เป็นแถบของตัวเพจโลหะนะชิ้นเดียวเลยนะครับมีการเซาะร่องบอกตำแหน่งการทำงานนะครับนะด้านบนเสริมมาให้นะก็คือแถบของตัวโลหะป้องกันการเสียดสีการใช้งานเชือกนะครับไอตัวนี้ใช้งานค่อนข้างที่จะดีมากๆช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวผลิตภัณฑ์ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะขยับมาด้านล่างเนาะก็ยังเป็นปุ่มกดปลดล็อกนะครับนะในลักษณะของตัวปลดออกจากคาราบินนะเพื่อติดตั้งเชือกนะครับนะก็เป็นในลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็ ใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายนะครับนะพลิกมาด้านหลังนะครับพลิกมาด้านหลังนะด้านบนนะครับด้านบนก็จะบอกเกี่ยวกับมาตรฐานที่ได้รับเนาะนะครับนะขยับมาด้านล่างนะครับก็จะระบุเกี่ยวกับการรองรับเชือกนะครับสำหรับตัว Rig นะครับจะรองรับเชือกขนาด 10 ถึง 11.5 มิลลิเมตรนะครับนะด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะระบุเกี่ยวกับปีที่ผลิตเนาะปีที่ผลิตนะครับนะอีกหนึ่งส่วนที่เราจะใช้งานกันค่อนข้างบ่อยเนาะก็คือตัวคันโยกนะครับที่มีมาให้ตัวนี้ก็ทำมาจากพลาสติกอย่างดีเลยนะครับมีการเซาะร่องเพื่อลดน้ำหนักนะครับของตัววัสดุนะครับนะถ้าไม่ใส่ถุงมือนะจะจับดูค่อนข้างที่จะหยาบนิดนึงอันนี้ช่วยค่อนข้างเยอะเนาะไม่ให้ลื่นด้วยอีกส่วนหนึ่งถ้ามือเราเนี่ยมีคราบเหงื่อหรือต่างๆเนี่ยมันจะช่วยให้จับได้ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับนะอันนี้ขนาดผมใส่ถุงมือนะถุงมือยางก็ยังจับได้ค่อนข้างที่จะกระชับเลยนะครับนะตัวนี้คุณสมบัติเด่นๆของตัว Petzl Rig เลยนะครับถูกออกแบบให้มีขนาดเล็กกว่าพี่ใหญ่นะก็คือตัว IDS เพราะว่าต้องการขนาดที่ compact และการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ เวลาที่ผมใช้ทั้งในงานกู้ภัยนะรวมถึงการแข่งขันเกี่ยวกับระบบการกู้ภัยเนาะจะนิยมใช้ตัว rig เนี่ยหรือว่าตระกูลที่ไม่มี anti panic เป็นหลักนะครับเพราะว่าคุณสมบัติที่เขาให้มาเนี่ยมันจะสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเนาะส่วนคนที่ใช้นะก็ต้องมีความชำนาญเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนะโอเคอันนี้จะเป็นด้านนอกนะด้านนอกของตัว rig นะครับนะเปิดฝาหรือ side plate ขึ้นมานะครับนะตัวนี้ก็ยังใช้ระบบการล็อกก็คือการใช้ลูกเบี้ยวในการล็อกเนาะอันนี้ก็ไม่ต่างจากตัวรุ่นพี่ที่เคยรีวิวไปครั้งก่อนเนาะก็คือตัว Petzl YDS นะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่ตัวนี้ที่มีมาให้เลยก็คือจะไม่มี สำหรับระบบ Anti Panic นะอย่างที่บอกครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านที่จะไปเลือกใช้เลยสำหรับงานผมนะที่ส่วนใหญ่ใช้ในการกู้ภัยนะก็จะนิยมใช้สำหรับตัว Petzl Rig เนี่ยนะครับเพราะว่าการใช้งานค่อนข้างที่จะคล่องตัวแล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะขนาดกระทัดรัดสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้ที่จะค่อนข้างที่จะครอบคลุมการทำงานของผมเลยนะครับนะโอเคส่วนการใช้งานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามได้เลยครับผม
การติดตั้ง rig นะครับเข้ากับเชือกเราก็ทำการหมุนคันโยกนะจากนั้นก็เปิด side plate หรือตัวฝาด้านหน้านะครับติดตั้งเชือกเข้าตามลูกศรนะครับนะจากนั้นก็ปิดฝาหรือตัว side plate ให้เรียบร้อยนะครับทำการ tension เชือกหรือว่าเร่งเชือกให้ตึงนะครับเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ
จะเห็นได้ว่าทั้งตัว Petzl Rig และก็ตัว Petzl ID เนาะจะมีรูปร่างหน้าตารวมถึงฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับนะตัว Rig ก็จะได้ขนาดที่กระทัดรัดลงมานะครับนะ ID ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับส่วนการใช้งานอื่นๆเนี่ยคล้ายกันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการใส่เชือกนะหรือว่าการโรยตัวนะครับทั้ง 2 ตัวเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการโรยตัวด้วยระบบ auto lock ทั้งคู่นะจะแตกต่างฟังก์ชันหลักๆ ด้วยกันอยู่ 2 ตัวนะครับนะ ID นะ ID ของเราจะมีระบบ Anti Panic หรือว่าป้องกันการตกใจรวมถึงการใส่เชือกกลับด้านมาให้นะครับผู้ใช้งานนะครับ ส่วนตัว Rig นะก็จะตัดฟังก์ชันทั้ง 2 อย่างออกไปนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใช้งานเลือกใช้ให้เหมาะสมแต่ละหน้างานนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาอุปกรณ์โรยตัวนะครับที่ใช้กับเชือก 10 ถึง 11.5 มิลลิเมตรนะครับแล้วมีน้ำหนักเบานะครับประมาณสัก 400 กรัมนะครับอย่างตัว Petzl Rig ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจเลยนะครับเนาะ Petzl Rig นะครับมีมาด้วยกันอยู่ 2 สีนะครับก็คือตัวสีทองนะครับที่ผมเอามารีวิวในวันนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวสีดำนะครับสนนราคานะมือหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 กลางๆนะครับส่วนมือ 2 นี่ก็ตั้งแต่ 4,000 บาทขึ้นมาเลย อันนี้ก็แล้วแต่สภาพเนาะท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับผมทิ้งลิงก์นะครับการสั่งซื้อให้กับเพื่อนๆด้านล่างนะครับนะส่วนคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวอุปกรณ์ตัวไหนนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ